วันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ เวลา เก้านาฬิกา ดูแล้วอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ครับ วันจันทร์ที่ สิบหก เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ โอ้ สถานการณ์ตอนนี้นะฮะ วุ่นวายหมดแล้วครับ พอ พอพฤหัสย้าย เสาร์ย้ายนี่นะครับ ไม่เห็นทันตาเลยครับนะ ที่เคยพยากรณ์ไว้ล่วงหน้าครับ มันเริ่มหมดแล้ว เริ่มหมดแล้ว เอาไทยก่อนดีกว่า อิสราเอลไว้คุยพวกนี้ อันนั้นมันสงครามโลกนะ ขยายขยาย เอาก่อนดีว่าเนี่ยไทย เอามาดิไทยกับเขมร แล้วก็ อเมริกากับเม็กซิโก มันเหมือนกันเลยนะ <laughs> ได้ พฤหัสดวงเดียวเลยครับ เหมือนกันเลย เหตุการณ์เกิดคล้ายกันมากนะครับนะ ฉะนั้นเราจับทางถูกแล้วการพยากรณ์เนี่ย เอาราศีมาทำนาย เอาดวงเมือง เอาดวงประจำประเทศมาทำนาย แล้วเราก็แก้เหตุการณ์ไป คือมันต่างกันนะครับ ของไทยนี่นะ เอ่อ มันมีราศีสิงห์ อเมริกาเนี่ยมาราศีพิจิก อ่า เนี่ยนะ ราศีดวงเมืองนะ แต่ดาวพฤหัสเหมือนกัน ฉะนั้นมีความเหมือนและมีความต่างนะฮะ แต่นี้เหมือนมันจะ มันจะ คือเรื่องเหตุการณ์ครับ เราจะยังไงต่อไปนะค่อยว่ากันอีกที คือตอนนี้นะครับ พฤหัสมาเนี่ย มา มาอยู่ในราศีเมถุนนี่นะครับนะ เรามีเรื่อง มีเรื่อง มันอยู่ๆโผล่ขึ้นมาได้ยังไงไม่เข้าใจอ่ะ อยู่ๆมันไอ้กัมพูชาเนี่ย มันมีอยู่อันนึงครับที่มันเหมือน คือหมายความว่า ไอ้ดาวอังคารนี่แหละที่มันโคจรอยู่ในราศีกรกฎนี่นะครับ ไอ้กัมพูชาเนี่ยเขมรมันเคยฟ้องเรา แล้วมันชนะเราตอนนั้นนะ ชนะเรา มันก็เลยเอาได้ใจมัน มันตรงกันพอดีไง วันที่สิบห้าตรงกับวันที่มัน มันเคยชนะเราอะนะ เออ ที่ศาลตัดสินนะนะ ที่เขาพระวิหารนั่นแหละนะ พฤหัสอยู่ตรงนี้เหมือนกันแต่ ดาวเสาร์อะ ดาวเสาร์นะ ดาวจำประจำประเทศเขาเนี่ย มันเป็นมหาอุดเมื่ออดีตนะฮะ เมื่อหกสิบสามปีที่แล้วนะฮะ ตอนนี้ เรามาดูปัจจุบันเนี่ย เสามันลงเข้าวินมันมันวินาศอะ โอกาสที่จะชนะเรามีไหมไม่มี แล้วต้องคุณต้องเข้าใจเบื้องหลังก่อนนะ เหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นนี่นะครับนะ มันพวกนายทุนทั้งนั้น นายทุนบ่อนการพนันทั้งนั้นแหละนะ แล้วก็อย่าไปตกหลุมพรางมันก็แล้วกันนะครับนะ ผมนะถ้าเป็นผมนะ ลบไปเลย ลบไปเลย ตูมตูมให้มันรู้กันเลยว่าจ่าหรือหมู่ เออ มันเฮ้ยมันอย่างเงี้ยตลอดเลย แล้วก็ไปซ่อไปลองมาเอาเอาศาลโลกไง มันรู้กลัวกลัวไทยจะถล่มไงไปเอาไปไปไปยันไว้ก่อนด้วยศาลโลกไม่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 ผมจะเอาขึ้นศาลโลกให้ให้ศาลโลกตัดสินก็ไม่เอา ไม่เอาแล้วไม่ คือมันเก่งไอ้พวกนี้มันเจ้าเล่ห์ คนเจ้าเล่ห์แล้วคนขี้โกงนี่นะโอ้โหเราตามไม่ทัน เป็นสมัยก่อนยังสมเด็จพระนเรศวรน่ะ เหยียบไปเลย <laughs> พญาละแวกไปเหยียบมันเลย ตัดหัวมันเลย <laughs> มันต้องอย่างนั้นฮะมันต้องอย่างนั้น มันงั้นไม่หลาบจำแล้วครับนะมันอย่างเงี้ยสันดานมัน นะ ก็เอามาคุยว่าเนี่ย เราจะเสียหายไม่ไม่เสียหายหรอกมันเอาเข้า มันเข้ามาไม่ได้ก็มันหลักฐานเก่าๆมันมีอยู่นะ ในทหารเก่าๆคุณกนกเขาก็ออกมาแล้วพลโทนะวันนี้เนี่ย เมื่อสมัยก่อนนี่ก็อย่างเงี้ย อ้างนู่นอ้างเนี่ยมันมันมันจะอ้างยังไงก็ได้ แต่นี่มันยังว่าพ่อลูกเข้ากันดีแล้วก็ คือมันยึดประเทศไปแล้วของเขมรนะ เป็นทั้งสมเด็จนะ สมเด็จอะไรเจ้าเจ้าอะไรเนี่ยเนี่ย มันก็เป็นเป็นเป็นก็เรียกว่า เป็นคนธรรมดานะ เกิดมาแล้วก็โดนสะเก็ดระเบิดแล้วก็ตอนตอนเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ย โอ้ยใครคุยวันหลังกันทีนี้ว่าเหตุการณ์ตอนนี้เราจะเสียหายไหม มันมันมันแค่ตอนนี้แหละครับไม่เสียหายครับ เราเอาคืนได้นะเอาคืนได้นะ เพียงแต่ว่าตอนนี้รัฐบาลมันวุ่นวายนะ มันไม่นิ่งนะครับนะมันไม่นิ่ง อาศัยว่าทหารเรายังแข็งอยู่ไม่มีปัญหา นะครับ แต่นี้อเมริกาอเมริกาก็เหมือนกัน อเมริกาตอนนี้ก็มีวุ่นวายนะ เออ ตอนนี้ก็หาหาแพ้รับบาปอเมริกาเนี่ยนะ ทำก็ไปโทษว่า ความวุ่นวายมีมีม็อบมีม็อบคือมันมีการมีการจลาจลขึ้นมันจลาจลนี่นะ ประท้วงเกิดการจลาจลนะครับ ไอ้ทำก็บอกว่าเนี่ยไอ้คลอเดีย ชัยบามนี่แหละ ประธานาธิบดีเม็กซิโกเนี่ยอยู่เบื้องหลังเอาไปงั้นไป เออ เพราะว่าผู้ประท้วงถือธงชาติเม็กซิโก เพราะตอนนี้เศรษฐกิจของ รัฐแคลิฟอร์เนียนะฮะ มันดำเนินทุกอย่างไปได้ด้วยแรงงานเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับแรงงานนะ ตอนนี้ถ้าแรงงานมันหยุดก็อันตรายเหมือนกันของอเมริกา ของเราก็เหมือนกันนะมันอ้างเลยนะเฮ้ยแรงงาน เอาแรงงานกลับเว้ยมา เอาบุญคุณนะ จะเอาแรงงานกลับเอาไปเลย เอาไปเลย พม่ายังมีเข้ามาเยอะแยะว่าลาวเลยยังมี <laughs> เออมันเจ้าเล่ห์จริงๆมันเกิดขึ้นจากดาวเขาไม่ได้ มันชั่วครู่นี่เอง เพราะดาวพฤหัสมันมันมันเข้ามาเสียเนี่ยเดี๋ยว สามหรือสี่ถึงตุลา ตุลาก็ดีแล้ว ตุลาก็จะกลับแล้ว ฉะนั้นนะครับ อย่าไปตกใจ เพียงแต่ว่าผมมาคุยให้ฟังว่าวันนี้ทำไมมันเหมือนกัน ระหว่างสหรัฐกับไทยนะครับนะ มันเกิดเหตุการณ์คล้ายกันแล้วครับนะเนี่ยตรงนี้ แล้วตอนนี้มันยังยังลามอีกนะครับ ไทยเราต้องระวังครับสงครามมันเกิดแน่สงครามโลกอะ เราจะอยู่ฝ่ายไหน อย่างที่ผมบอกไว้นะครับเราจะอยู่ฝ่ายไหน ของนี้เรานิ่งนะ ดีที่ไม่มีอะไรไอ้มีไอ้อเมริกาเข้ามายุ่งนะ ไม่มี เราก็เฉยๆอย่างนี้ดีแล้วนะนะ จีนเขาก็ไม่เอานะเขาก็ถอยแล้ว เขารู้เขารู้นิสัย กัมพูชาดีนะ เออนิสัยฮุนเซนนี่เขารู้หมดแหละ มันเอาแต่ได้นะครับนะเอาแต่ได้ คือมันสู้กับเราก็สู้ไม่ได้หรอก แสนยานุภาพผมจะบอกให้ฟังนะ เขมร กัมพูชาเนี่ยไม่ต้องไปรบไม่ต้องไปใช้ทหารราบทหารบกไม่ต้องหรอกครับเอาเครื่องบิน ของเราอินทรี ตูมเข้าไปเลย เอาไหม เอาเครื่องบินเข้าไปยิงถล่มลงกัมพูชาก็ เอาเสียมราชเอาไปเลยในเมืองอะ ตรงไหนเป็นแหล่งเศรษฐกิจถล่มไปเลย บอลเบิร์นถล่มไปให้เรียบเรียบไปเลยเอาอีจบจบเลย ผมว่า ไม่เกินสามวันเรียบร้อย ถล่มก่อนครับบินก่อนเลย เอาเครื่องหมาย เราเครื่องหมายทางอากาศของเราเด่นกว่า ผมจำได้ตอนนั้นเนี่ยท่าน ยุคตอนนั้น เมื่อเมื่อสามสี่สิบปีที่แล้วมั้ง ตอนที่ไปไปดูดวงให้พบทบ พบทอนะฮะ ขอบอกว่า เอาเครื่องบินไปเลย ประเทศไทยเนี่ยพญาครุฑเนี่ย เหมือนอเมริกาอินทรีเจ้าอากาศเลยนะ ถ้าเรามีเครื่องบินดีๆนะ กองทัพอากาศนะทันที แล้วปราบได้หมดในระยะนี้ เพราะว่าถ้าทหารบกทหารเรือมันช้า เครื่องบินเนี่ยครับคุดเราเร็วมากตูมตูมตูมเลย แล้วนักบินเราเก่งๆกันเนี่ย ถล่มแล้วค่อยเจรจาเอากันเลย <laughs> ลงมือก่อนได้เปรียบครับนะอย่าไปลังเลนะ ลังเลแหมทหารยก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 มาตูมเดียวแล้วครับทีเดียวมา จริงๆนะ เออผมต้องบอกว่า ผมเป็นผู้มีอำนาจไม่ได้ครับแม่มันมัน รบก็ต้องรบอ่ะนะมันจะไปอะไรกัน คนไทยเราว่าไงว่า เราไม่รบรบไม่เคยขลาดไม่เราไม่ขี้ขลาดเลย ก็เอาที่ตูมเลย ตูมเลย อย่างที่ว่าที่รัฐบาลมันทะเลาะกัน แล้วค่อยคุยกันนะครับนะ เอาไว้ว่าตอนนี้ อเมริกากับไทยเหมือนกัน แต่จะดีไหมเดี๋ยวดีครับเดี๋ยวดี เดี๋ยวดี เพียงแต่ตอนนี้ ราศีสิงห์ประเทศไทยถูกราหูมันเล็งอยู่ มันก็เลยเลยเขาเรียกว่า มันถูกคนขี้โกงอ่ะ ไอ้พวกขี้โกงอ่ะนะเนี่ย แล้วเป็นยังไงครับเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นอ่ะ มันไม่เคยเอาชนะเรานะ โกงตลอดและที่ดินแดนของเราทั้งนั้นนะ มันสมัยฝรั่งเศสเนี่ย มันยึดเอาไป คือสมัยนั้นที่เราแพ้มาแล้วไม่มีปืนใหญ่อะ ที่ฝรั่งเศสมันมามันมีปืนใหญ่ มีอาวุธมันตูมตูมที่นั้นกำแพงพังอ่ะ เราสู้ไม่ได้ก็ต้องยอมมันอ่ะใช่ไหม เดี๋ยวนี้ไม่ต้องห่วงครับเรามีหมดแล้วนะมีหมดแล้ว เรามาสู้กันดีครับ คนไทยเรามีอาวุธพร้อมๆกันเลยครับนะเราไม่เคยแพ้ใครไม่เคยกลัวใครด้วย ไอ้ของไทยเรานี่นะ ได้ข่าวว่าพัฒนามีจรวดแล้วนะ แต่ว่าไม่ไม่ได้เผย เพราะเพราะเราเก่งตั้งแต่โบราณโบราณแล้วไอ้บ้องไฟไอ้บ้องไฟเนี่ย เพราะฉะนั้นทำจรวดมาได้ก่อนแล้วเนี่ยเฮ้ย เออต้องใช้กลับชาติมาเกิดใหม่บ้างเนี่ย <laughs> นี่แหละครับก็มาคุยกันวันนี้นะเพราะว่า ความขัดแย้งนะมันเริ่มขึ้นตั้งแต่ ดาวพฤหัสเสียนี่แหละ ทั้งไทยทั้งสหรัฐนะครับนะ ฉะนั้นอย่าไปตกใจ ไอ้ข่าวมาเล่นกันเหลือเกินเล่นกันมาก็มันก็เรียกอะไร มันเล่นกันแรงไป นะ มันยังไม่น่ากลัวอะไรเลยครับผมเฉยๆไง ผมรู้ว่าเราชนะอยู่แล้ว ผมก็เลยไม่เคยตื่นเต้นเล่นเท่าไหร่เพียงแต่ที่นี่หมั่นไส้มาแล้วครับนะหมั่นไส้มัน เออ มันทุกอย่างวันนี้มันมันลุกมาในที่เราเยอะแยะนะ มาปลูกบ้านปลูกบ้านมีหมู่บ้านอยู่นะ มันลุกมาแล้วมันไม่ไปอ่ะ เออ แล้วแต่รัฐบาลมันจะว่าไง ศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสี่เก้าหกสี่ สิ่งที่ตอนนี้นะเราต้องรีบละ หมายถึงว่าต้องรีบละ ต้องหาสิ่งที่มาป้องกันให้เราแคล้วคลาด เราจะไม่กลัว ไม่กลัวกันมา เอาเลยว่าเป็นเศรษฐีสงครามไปเลย ทำแซงกีนี่ครับทำแซงกีเนี่ยเดี๋ยวจะบอกให้ฟัง สองวันนี้ <coughs> พี่ข่าวคุยเยอะเอาไว้ก่อนนะ เออ เดี๋ยวค่อยว่ากัน <coughs> วันนี้ เอฟ ซี สุปรี ชูพันธ์นะครับนะ ได้ โอนมาร่วมทำ พิธีแซงกีพระราหู รุ่นพิเศษนะฮะ จ่ายมาบริจาคมา นี่รุ่นพิเศษนะครับราคาพิเศษ สามหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทครับนะ ก็สาธุยินดีในบุญนะครับ หลังจากทำพิธีเสร็จแล้วจะมีของร่วมทำพิธี และของสมนาคุณส่งตามไปให้นะครับ ครับเนี่ย ตอนนี้เขาให้ส่งอ่า ดี เอ็น เอ มานะ เอาผม เล็บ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 เท้าเล็บมือสิบนะ อย่างละสิบนะแล้วก็ เส้นผมด้วยนะ เอา ดี เอ็น เอ นี่แหละครับเดี๋ยวมาทำนะ นี่แหละครับวิธี ทำทำอะไรครับทำทำเพื่อให้รวยไง <laughs> มีปัญหาอยู่ก็อย่าหลุด คือมันเป็นดวงใหม่อ่ะแล้วค่อยคุยกันเฉพาะนะ วันนี้เอาตรงนี้ก่อนนะเอาคนที่สนใจเข้ามาก่อน ตอนนี้มีแค่แค่สิบ แค่สิบเออแค่แค่สิบที่นะ อันนี้ไม่ต้องออกนามนะครับนะ สมาชิกถาวร ทำแซงกีงวดที่สิบสามนะฮะ ก็บริจาค เงินมา เก้าพัน บาทนะครับนะ ก็ที่จะทำครับทำในรุ่นนี้เหมือนกันนะ เอ่อท่านท่านท่าน เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ก็สาธุยินดีในบุญนะครับ คุณย่าหยา คุณย่าหยาก็ขอร่วมทำบุญ แผ่นหินหยกขาวนะครับนะ แล้วก็ บริจาคมา สองพัน บาทในวันเกิด ที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้นะครับ ขอสลักชื่อนะฮะก็ตามที่ส่งมาให้นะครับนะ อันนี้ก็ไม่ต้องออกชื่อนะครับนะ ก็สาธุยินดีในบุญนะครับ และสุขสันต์ครับวันเกิดของ เอฟ ซี นะฮะ คุณย่าหยานะฮะ ที่เกิดวันนี้นะครับ ขอบุญรักษาครับนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระคุ้มครอง อายุมั่นขวัญยืนนะครับสุขภาพแข็งแรง ห่างไกลสารพัดโรคสารพัดภัย ก็ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ครอบครัวมีความสุขความเจริญก้าวหน้า มั่นคงในธุรกิจการงานที่ทำนะครับ หยิบจับสิ่งใด ก็ขอให้ เฮงๆรวยๆนะครับ มีโชคมีลาภ ทำอะไรก็สำเร็จสมหวังทุกประการ ตอนนี้ยอดสะสมนะฮะยอดสะสมแผ่นหินใช่ไหม สิบสองแผ่น ถ้าอยากได้ของสมนาคุณแบบไหน แจ้งเลขามานะครับ จะจัดส่งตามไปให้ครับนะฮะอันนี้ก็บอกให้ฟังไว้นะครับ
คุณ นวรัตน์ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
คุณเดชานัทสวัสดีครับ
ครับ
พรรคภูมิไทย พรรคภูมิใจไทยจะไปฝ่ายค้าน
ก็แน่นอนอยู่แล้วอ่ะมัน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  มัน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 ก็เล่นกันแรงกันเลยไหมเอาไว้ให้คุยไว้คุย
คุณรุจิการ สวัสดีค่ะอาจารย์ แอดมิน และแฟนรายการทุกท่าน
ครับ
ไทยได้เปรียบแต่ถ้าผู้นำประเทศขาดประสบการณ์ ก็เสียท่าเขาได้ แม้ว่าเราจะมีทหารที่เก่งกล้าสามารถก็ตามนะคะ ประชาชนวิตกอยู่ค่ะ
อย่าไปวิตกครับผมได้ข่าวมานะ เขาจะมีนิติ นิติสงครามนะฮะ ก็หมายความว่า มันเป็นเป็นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะนั่นนะซีเรียสหน่อยนะครับนะ หมายความว่า รัฐบาลรัฐบาล รัฐบาลกลางนะมีสภาอยู่อะไรอยู่ครับนะแต่ว่านักการเมืองน่ะไม่มีรัฐบาล มันจะปฏิวัติเขาเรียกปฏิวัติเงียบยึดอำนาจเงียบอ่ะนะ <laughs> อันนี้อันนี้ว่าอย่าเพิ่งไปคุยเอาเอากันตรงนี้ก่อนนะ ประเทศไทยแล้วไม่ไม่มีปัญหาหรอกนะ
คุณสมสกุล กราบกราบสวัสดีท่านโหร ไม่เชื่อคงไม่ดู ล่อแบบอิสราเอลเลย
<laughs> ก็บอกเลยไง <laughs> อย่าไปชักช้าครับลงมือก่อนได้เปรียบครับนะ
คุณจุ๊บสวัสดีครับ อ่า เราทำปืนใหญ่ได้ตั้งแต่สมัยโบราณแล้วครับ
โอ้ตอนนี้มีปืนเยอะมีมากกว่านั้นอีกครับมีจรวดจรวดด้วยเยอะ
คุณรุจิการ จริงค่ะ อยากให้รบให้รู้แพ้รู้ชนะกันไปเลย อย่ามัวแต่เงื้อง่าราคาแพงกันอยู่เลยนะคะ ถ้ารบกันจริงย่อมเกิดผลกระทบกับประชาชนบ้าง แต่ฝ่ายเราก็เตรียมพร้อมกันแล้วนะคะ
คือจริงๆที่มันจะรบกันเลยครับไม่ใช่รัฐบาล กัมพูชาหรือไทยเลยครับ มันพวกนายทุน ไอ้พวกบอลทั้งหลายนี่แหละตอนนี้มันแย่ เออมันหาเรื่องนี่แหละครับ โอ้มันคุยแล้วยาวอ่ะผมว่าพูดมากไปไม่ดีฮะมันจะเป็นโอตภัย
คุณภูภูสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
คุณเลิฟมีวันนี้เลขไหนมาครับ
<laughs> เอาแล้วสิ เอาแล้วสินะ เออ
เลยพุ่มพวงไง
อ๋อ นี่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 เจ้าแม่อยู่นี่ว่าไง
พุ่มพวงพุ่มพวง
<laughs> พุ่มพวงอะ รถพุ่มพวงอะ มีเลขอะไรพุ่มพวง
สาม สามสาม
สี่หกมิถุนายนนี่นะ
สามศูนย์สามหนึ่งหกหก
เหรอ ผม อะไรนะสามสามอ่ะ
สามสามสามศูนย์สามหนึ่งสามหกห้าศูนย์สี่สิบสาม
ของผมไม่ใช่นะ ของผมมีศูนย์นะ มีศูนย์มีหกอะนะ มีเก้า นะ ศูนย์หก
มามาแค่ตัวใดตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ใช่เอาตัวหนึ่งเลือกเอาไง ไม่ใช่ให้ทั้งหมดอะนะ เออแล้วก็หนึ่งเจ็ด
เพราะคนตายเยอะก็เอาศูนย์ไปสิ
เอาหนึ่งเจ็ดนี่นะเออ
หนึ่งเจ็ดนี่เครื่องบินตกเลยนะ
นั่นแหละนั่นแหละ มันเอาที่ว่าดวงใครจะถูกโฉลกอะไรไง ก็เนี่ย สิบตัวเอาไปให้ห้าตัวแล้วไปเลือกเอาตัวหนึ่ง เออที่คุณถูกโฉลกแล้วก็มาเองอะนะ เอ๊ะทำไมผมต้องมาบอกคุณเรื่อยๆไม่เข้าใจนะ เออ มันแค่คนเดียวเนี่ยไม่ใช่คนที่เขาชอบเยอะ บริการเหลือเกินเนี่ยเราบริการเหลือเกินนะ เอาหมดแล้วไปแล้ว ว่าไงปื้น
แค่นั้นแหละ
แหม
รวย
รวย ครับวันนี้ขออนุโมทนาสาธุครับนะ พรใดประเสริฐจงมาเกิดแก่ เอฟ ซี ทั้งหลาย และท่านที่ติดตามชมรายการนะครับ ขอ รวมถึงท่านที่เกิดวันนี้เดือนนี้ปีนี้นะครับ ขอบารมีพระพุทธเจ้าค่ะพระองค์ พระโพธิสัตว์กวนอิมแปดสิบสี่ปาง แล้วก็พระพรหมสามปางนะครับ จงดลบันดาลให้ทุกท่านอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยไร้โรค ขอให้เจริญก้าวหน้า ในในสิ่งที่ทำนะครับ เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยครับด้วยทรัพย์สินเงินทองครอบครัวอบอุ่นครับรักใคร่กลมเกลียวสามัคคี คิดทำสิ่งใดก็สำเร็จสมประสงค์ทุกประการ ขอให้ทุกท่าน มีความสุขครับวันนี้ขอให้ถูกหวย รวยเบอร์นะครับ สาธุสาธุ